มะระ นี่ต้นใบมะระมะระขี้นก มะระขี้นกมะระขี้นก นะครับมะระขี้นกอันนี้ก็ยังไม่ยังไม่ออกลูกนะ นี่มีลูกด้วย มะระขี้นก นี่ครับเถามะระขี้นกก็ อ่า แก้พิษร้อนผ่อนพิษไข้แก้เกี่ยวกับเรื่องของ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ชาปลายมือปลายเท้า กลุ่มของเบาหวาน คนที่เป็นโรคเบาหวานน่ะมะระมะเม็ดมันเนี่ยจะเป็นยารักษาโรค ทั้งเถาทั้งอะไรได้หมดเลยครับเป็นยารักษาโรคที่ดี เกี่ยวกับเรื่องของระบบ เป็นฝีแก้อักเสบนะครับมะระขี้นก ช่วยในเรื่องของ ความดัน ลดสภาวะความร้อนนั่นแหละเขาเพราะมันมีขมนะครับมันมีรสขมอันนี้ก็ ฝากไว้มะระขี้นกบ้านเราบ้านเรานะครับ